สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาร่วม ฉลองร่วมกันนะคะ กับช่องพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล นะคะ วันนี้เรามีผู้ติดตามทั้งหมด 100 คนแล้วนะคะ 100 คนก็ดีใจแล้ว เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันนะคะ 100 คนดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ ต้องช่วยกันเนาะ ทุกคนก็ มีบางคนก็ทำช่องบอกว่าเอ้ยพี่หนูกดติดตามช่องพี่แล้วนะ พี่กดติดตามช่องหนูให้หน่อย ก็ยินดีนะคะ ยินดีนะคะ รีบเข้าไปกดเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ เปิดสร้างรายได้ได้เหมือนๆกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะคะ ในยามนี้นี่เศรษฐกิจไม่ดี อะไรๆก็ลำบากไปหมดนะคะ แค่นี้มันไม่ใช่เรื่องยากเนาะที่พวกเราจะช่วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้เปิดสร้างรายได้ได้เหมือนๆกัน เนาะ เรากดให้เพื่อน เพื่อนก็กดให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็จะ ได้ร่วมเปิดสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้ 100 คนดูผู้ติดตามแล้วนะคะ ในวันข้างหน้า 1,000 คน เราต้องทำได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็ขยันทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปอาจจะสมบูรณ์บ้าง ไม่สมบูรณ์บ้าง ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เป็นมือใหม่หัดขับเลยนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยๆกันเนาะ ช่วยๆกัน นะคะ ใครที่ เริ่มทำช่องนะคะ ก็สามารถที่จะ กดเข้าไปในเพจพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล ได้นะคะ แล้วก็บอกว่าพี่หนูกดติดตามพี่แล้ว แคปหน้าจอมานะคะ แล้วเราก็จะไปกดติดตามท่าน นะคะ เราจะได้ร่วม เปิดสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้ 100 คนแล้ว วันข้างหน้า มีความคาดหวังว่าต้อง 1,000 คนแน่นอนนะคะ เนาะ อยากให้ทุกคนช่วยกัน ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่า อุ๊ย อย่าไปกดให้มันเลย เดี๋ยวมันมีรายได้ อย่าให้คิดอย่างนั้นนะคะ อย่าไปคิดอย่างนั้น นะคะ เรามีรายได้แล้ว เราสร้างรายได้ได้แล้ว เราก็จะได้ช่วยเหลือผู้คนอื่นได้ต่อไป นะคะ เนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามกัน ช่องพิรุฬห์ลักษณ์ ชาเนล